สำหรับในช่วงนี้ค่ะใครที่มีน้ำหนักเยอะห้ามพลาดเลยนะคะกิ๊กมีสามท่าออกกำลังกายมาแนะนำกันสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็กลัวว่าออกกำลังกายแล้วจะเกิดอาการบาดเจ็บออกกำลังกายกับกิ๊กแน่นอนนะคะว่าเป็นมิตรกับคนที่น้ำหนักเยอะค่ะอันดับแรกเลยกิ๊กขอให้เอามือนะคะประสานกันไว้ค่ะอยู่ตรงบริเวณหน้าอกของเรานะคะพร้อมทั้งค่ะค่อยๆยกเข่าขึ้นมาทีละข้างนะคะซ้ายขวาแบบนี้สลับกันเลย ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ทำไปแบบนี้ง่ายๆค่ะเป็นการออกกำลังกายที่ต้องบอกว่าไม่ทำให้เราเนี่ยเจ็บเข่าแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บด้วยไม่ต้องกระโดดด้วยนะคะสลับไปเลยซ้ายขวาซ้ายขวาท่านี้เนี่ยแน่นอนนะคะช่วยเซฟอาการบาดเจ็บของคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะคะน้ำหนักตัวเยอะขนาดไหนก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะค่อยๆทำค่ะกิ๊กแนะนำทำสักสิบห้าครั้งนะคะแล้วก็ซ้ำไป สามถึงสี่ เซตได้เลยนะคะ ท่านี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้โดนแค่แบบขาอย่างเดียวนะคะหน้าท้องก็โดนด้วยเช่นกันนะคะโดนได้แบบกล้ามเนื้อหลายๆส่วนเลยยังไงก็ลองไปทำกันดูทีนี้ต่อไปนะคะสำหรับท่าที่สองค่ะท่านี้ง่ายอีกแล้วเมื่อสักครู่นี้เรายกเข่าขึ้นมาใช่ไหมยกเข่าสูงใช่ไหมคะทีนี้ค่ะกิ๊กขอขยับสเต็ปขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นการเตะไปข้างหน้านะคะจะเอามือเท้าเอวแบบนี้ก็ได้ค่ะอ่ะค่อยๆทำเตะทีละข้างก่อน สูงแค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องแบบสูงมากจนจะแบบหงายท้องนะทรงตัวให้ดีด้วยนะคะ เตะไปทีละข้าง เตะไปค่ะ หายใจเข้าก่อนแล้วพอเตะขึ้นหายใจออกนะคะเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะค่อยๆทำไปด้วยกันค่ะ เตะไปแบบนี้นะคะสลับไปเลยซ้ายขวานะคะนับไปเลยหนึ่ง สองนะคะยี่สิบครั้งเนาะซ้ายก็นับหนึ่งขวาก็นับสองแบบนี้ไปเลยนะคะไปเลยซ้ายขวานะคะก็นับไปแบบนี้เลยค่ะหนึ่ง สอง สามและสี่แบบนี้นะคะสลับไปเลยยี่สิบครั้งนะคะง่ายๆค่ะน้ำหนักเยอะก็ทำได้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่เจ็บเข่าด้วยนะคะ แบบนี้เลยสลับไปสลับไปแบบนี้นะคะแนะนำค่ะทำยี่สิบครั้งนะคะแล้วก็ซ้ำไปเลย สามถึงห้า เซตค่ะนี่ก็คือเป็นท่าที่สองนะคะก็คือการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บทีนี้ค่ะต่อไปนะคะสำหรับท่าที่สามทีนี้เราออกสเต็ปมากกว่าเดิมนิดนึงเนาะยกแขนด้วยทีนี้เราจะเล่นได้แบบทั้งตัวเลยทีเดียวนะคะยกแขนชูขึ้นไปให้สุดพร้อมทั้งกางขาออกมาด้านข้างค่ะ แบบนี้ เหมือนเรากระโดดตบเลยนะคะแต่เราไม่ต้องกระโดดเนาะง่ายๆนะคะ สลับไปซ้ายขวา แบบนี้นะคะสลับกันไปเลย ซ้ายและขวา เห็นไหมคะออกท่านี้เนี่ยคุ้มมากๆเพราะว่าได้ในแบบทุกส่วนเลยทีเดียวที่สำคัญไม่ต้องกระโดดกระเดี่ยวอะไรเลยเนาะไม่ต้องแบบกระโดดให้เจ็บเข่าเลยนะคะ แค่นี้เองสลับไปเลยซ้ายขวาซ้ายขวา กี้ขอท่านี้นะคะอ่ะสิบห้าครั้งลองทำดู นับไปเลย ซ้ายขวานับหนึ่ง ซ้ายขวาอ่ะสองอย่างนี้นะคะซ้ายขวาแบบนี้นะคะประมาณนี้ สิบห้าครั้งแล้วก็ทำซ้ำไปเลยค่ะ สามถึงสี่ เซตต่อวันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะหรือว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะแล้วอยากจะลุกขึ้นมานะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมาฟิตหุ่นด้วยกันนะคะก็แน่นอนค่ะว่าการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเลยนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยฟิตหุ่นสุขภาพดีรูปร่างดีนะคะสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังแบบทุกๆวันด้วยแต่หลายคนก็อาจจะมองว่า การออกกำลังกายมันอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเราเพราะว่าเราน้ำหนักเยอะออกกำลังกายไม่ค่อยไหวเอาบางทีบางคนเดินขึ้นบันไดห้าเก้าบางทีแบบเหนื่อยหอบและไม่ไหวแล้วกี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจสักนิดนึงนะคะให้กับการออกกำลังกายการที่เราออกกำลังกายแบบง่ายๆจุดเริ่มต้นนะคะอันนี้มันมีความสำคัญมากถ้าเราเริ่มจากสิ่งง่ายๆแล้วก็เริ่มจากสิ่งที่เราสนุกทำแล้วรู้สึกมันเพลินเนาะมันไม่เครียดนะคะแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปเราก็จะสามารถออกกำลังกายได้อย่างแบบสนุกสนานทำได้ตลอดแล้วก็สามารถทำได้แบบยั่งยืนด้วยนะคะสามท่าออกกำลังกายที่กิ๊กแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะอยากจะออกกำลังกายหรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะแล้วอยากจะฟิตหุ่นนะคะก็ลองทำได้เลยนะคะสำหรับสามท่านี้เป็นสามท่าเบื้องต้นนะคะที่สามารถทำได้เลยจะทำเวลาไหนก็ได้ตามเวลาที่สะดวกนะคะยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ